จะเป็น Hyundai รุ่น Deluxe นะคะ ปี สิบเก้า ตัวนี้ Deluxe นะคะ จะมีกล้องตัว สามร้อยหกสิบ องศา กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อันนี้ก็กล้องก็จะติดตั้งมาจากศูนย์เหมือนกัน เพราะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Hyundai นะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ดูได้เลย จอก็เป็นจอสไลด์ลงมานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถกันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะ ตอนนี้นะคะ ช่วงปีใหม่ก่อนปีใหม่ ราคาตัวรถทุกรุ่นทุกคันเราปรับราคารถหมดเลย แล้วก็แนะนำอีกคันหนึ่งเพิ่มเติมก็จะเป็นรถที่ไปทั้งครอบครัวนะคะ จะเป็นรถตู้พรีเมียม Hyundai นะคะ ตัวรถนะคะ จะบอกว่า Hyundai เราไปเยอะ แล้วก็มาเยอะ แล้วคันนี้เพิ่งจะมาจอดสดๆร้อนๆเลย ราคาไม่สูงด้วยนะคะ จะเป็น Hyundai รุ่น Deluxe นะคะ ปี สิบเก้า แล้วเป็นรุ่นกระจังนอน อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเรียกหน้าโฟกนะ เรียกหน้าโฟกตัวนอนนะคะ ตัวนี้ Deluxe นะคะ จะมีกล้องตัว สามร้อยหกสิบ องศา ตัวไฟนะคะ ไฟตัวนี้ก็จะไฟเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวรถนะคะได้ปีใหม่ด้วย แล้วก็ราคาไม่สูงด้วย ราคาปรับลงค่อนข้างจะเยอะ ตัวรถจะเป็นรถสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ตัวกล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะคะ ไฟเลี้ยว รายละเอียดนะคะ ล้อนะ ล้อเดิมๆที่ติดตั้งมาด้วยเป็นล้อแม็กอัลลอย ตัวหน้ายางนะคะ หน้ายางจะเป็นตัวขอบยางปี สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบ แล้วก็ตัวรายละเอียดตัวรถยางดอกเต็มๆของมิชลินนะคะ ขับได้เลยเป็นปีๆเลย แล้วก็ข้อมูลภายในนะคะ ตัวรถเนี่ยเรามาดูกันก่อน ตัวรถอันนี้ต้องบอกก่อนว่าได้ไมล์น้อยด้วยไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ได้รถบ้านด้วยนะคะ ข้อมูลเลขไมล์อ่ะ เลขไมล์ดูได้เลย เลขไมล์น้อยมากเลย เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน แค่นั้นเองนะคะ จะเป็นเนนะคะ จอเดิมๆของศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ จะมีเนนะคะ เนติดตั้งมาจากศูนย์ แล้วก็ตัวกล้องนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อันนี้ก็กล้องก็จะติดตั้งมาจากศูนย์เหมือนกัน เพราะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Hyundai นะคะ อุณหภูมิแอร์ แล้วก็เป็นเบาะเสริมนะคะ ภายในสะอาดนะคะ ตัวรถไม่มีช้ำเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วย แล้วก็รายละเอียดตัวนี้ประตูก็จะเป็นประตูสไลด์นะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ดูได้เลย จะเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ จดทะเบียนตรงรุ่นเลยนะคะ โอนได้ปกติ ภายในไม่ไม่โทรมนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดนะคะ ได้เลย แอร์ถึงทุกมุมรถนะคะ ถ้าใครหารถที่ไปทั้งครอบครัวนะคะ แนะนำคันนี้ให้ใช้เลยของ Hyundai นะคะ จะเป็น Hyundai รุ่น Deluxe นะคะ จอก็เป็นจอสไลด์ลงมานะคะ ติดตั้งมาจากศูนย์เหมือนกัน บอดี้เดิมๆ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆนะ ส่วนใหญ่เราจะเจอ Hyundai ที่ไมล์เยอะๆ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามาแล้วไมล์น้อยจริง ตัวนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะ ถอยหลังให้นะคะ ตัวนี้กล้องหลังมีให้ด้วย ผ้าม่านนะคะผ้าม่านเจ้าของเดิมเขาก็ติดตั้งมาเพิ่มเติมด้วยนะคะผ้าม่านมีหลังเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอนเลยตัวรถนะคะรถตู้ที่ราคาไม่ถึงล้านอันนี้ก็แนะนำเลยเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยก็ไม่แพงด้วยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นสองบาทกว่าแค่นั้นเองสำหรับรถรยสองนะคะท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดได้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อนห้องเครื่องหน้าสวยๆของตัวรถด้วยนะคะรถสวยไมล์น้อยแนะนำคันนี้ให้ใช้อีกคันนึงจะบอกว่าไม่นานเดี๋ยวแป๊บเดียวไปแน่นอนการันตีเลยคันนี้ยังไม่มีการไขของฝากระโปรงนะคะดูได้เลยนะคะหน้าสวยแก้มสวยนะคะห้องเครื่องเนียนสะอาดนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำทางเรามีการันตีให้อยู่แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในเรื่องราคากันก่อน ตัวรถตอนนี้นะคะฮุนไดนะคะรุ่น Deluxe ตอนนี้ปีสิบเก้านะราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะตัวรถจัดได้เยอะจัดได้เต็มแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะคะเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองท่านใดที่หารถไปใช้ก่อนปีใหม่นะคะสดได้ไฟแนนซ์ได้ทักหานิดเลยบอกว่าคันนี้ไม่นานเดี๋ยวแป๊บเดียวไปแน่นอนการันตีเลยนะคะทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ ขอบคุณค่ะ